สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเพื่อนทุกผู้ทุกคนนะครับผม มื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดเมนูให้แม่บ้านกินนะครับผม เป็นอ่าตำเห็ดฟางนะครับผมเห็ดฟางคืออ่าป่นเห็ดนะก็ได้หรือว่าซุปเห็ดนะครับภาษาผู้ไทยเพิ่นฮ้องนะครับผมมาเบิ่งนะครับผมผมกำลังย่างเห็ดฟางอยู่นะครับผมสุกละพี่น้องนี่เห็ดฟางเฮานะครับ หลังจากนี้เฮาก็จะเอาไปตำนะพี่น้องเนาะเอาผมเอาซ้ำนี้พอละเพราะว่ามันไอ้นี่ละอ่าครับนี่นะครับหอมหอมนะครับผม อื้อหือนะครับผู้ใดเคยกินในบ่ครับผม เมนูนี้จะได้กินตั้งแต่อยู่บ้านเฮาเนาะพ่อแม่เฮาเพิ่นเฮ็ดเฮาแม่บ้านก็คิดฮอดพ่อคิดฮอดแม่แล้วครับเนี่ยเพิ่นว่าพ่อเพิ่นเคยเฮ็ดให้กินนะครับ ที่นี่ผมจะเฮ็ดให้กินนะครับ ก็เลยว่า เดี๋ยวซื้อเห็ดฟางมาตำกันนะพี่น้องนะนี่ครับอื้อหือดูดินะครับเห็ดฟางนะครับ ทุกอย่างเอามาจีนะพี่น้องนะนี่บักพริกเข้ากับเอามาจีเพื่อที่จะให้มันหอมนะครับ ให้พริกเนี่ยมันหอมเวลาตำลงไปนะครับผม ไปเฮาปิ้งเห็ดฟางเสร็จนะครับผมมันมีหลายวิธีนะครับสำหรับการซุปเห็ดฟางเนี่ยเฮาเอาไปต้มก็ได้นะครับ แต่ว่าการปิ้งเนี่ยหรือว่าเอาเห็ดฟางมาย่างเนี่ยมันจะได้รสชาติที่มันหอมนะครับ เดี๋ยวเฮาไปรอเบิ่งการตำกันเลยนะครับผมไปเอาละครับพี่น้องหลังจากที่เฮาไปย่างเห็ดมาแล้วเนาะพี่น้องเนาะเป็นไม้นะครับ เรียบร้อยนะทีนี้เฮาจะมาเริ่มปรุงกันเลยนะครับ พี่น้องเดี๋ยวผมจะใส่พริกลงไปนะครับอันดับแรกเฮาจะเริ่มตำพริกก่อนนะครับ เป็นพริกย่างนะหอมนะครับเอาใส่ลงไปเลยนะเนี่ย
ได้นะ
ตำครับนี่เดี๋ยวเดี๋ยวต่อไปใส่เห็ดนะพี่น้องนะเห็ดครับนี่เห็ดฟางนะโอ้โห
ร้อน
ใส่ลงไปใส่เห็ดลงไปอ่าโอเคใส่เห็ดลงไปแล้วก็ตำนิดหน่อยครับโอเคโอเคเอาออกก่อนก็ได้เดี๋ยวตำให้มันอันนี้ก่อนเดี๋ยวเอาปลาทูใส่ทีหลัง
ไม่เป็นไรไม่ตัดออกไม่พอแล้วขอบคุณนะคะ
มันชิ้นใหญ่อยู่
เขาทำเอง
มันลื่นไงมันตำไม่แตกเอาครับพี่น้องนี่ครับพอเขาตำเห็ดเสร็จแล้วนะก็จะมีบักเขือหรือว่าปลาทูก็ได้นะพี่น้องนะเอามาใส่นะครับผมเดี๋ยวผมเลือกเป็นปลาทูนะครับผมสองตัวนะพี่น้องนะปลาทูนะครับอู้
ร้อนไหม
ร้อนๆดิอาจจะมีก้างนิดนึงนะมันร้อน <laughs> เอออาจจะมีก้างนิดนึงโอ้มันร้อนครับพี่น้องใส่ปลาลงไปนะครับเพื่อให้มันนัวนิดนึงนะนะใช่เอาออกได้เลยเออ
ไม่ออกเฉย
ก้างเหรอก็มีก้างนิดหน่อยนะก้างปลาทูกินได้นะพี่น้องนะโอเคอุ้ยมีไข่ด้วย
แม่ป้าอยากกินแค่ทำให้กินคนเดียว
ใช่ครับแม่บ้านอยากกินครับพี่น้องนี่ใส่ลงไปโอเค
เอานี่ออกมาสิ
เดี๋ยวมันตำ ไม่ตำเลยนี่นี่ เราจะมาเริ่มปรุงกันเลยนะครับพริกขั่วนะครับ
นี่คั่วเองนะคะคั่วแล้วก็โขลกเองด้วย
นิดเดียวอ่า มาหน่อยนะครับนี่เป็นข้าวคั่ว นี่ ปลาละนิดนึงนะครับ โอเค นี่ชูรส โอเคครับ ทีนี้ก็คนหน่อย อ่านี่ชิมดูก่อน
ชิมนิดนึงใช่ไหมก่อนที่เราจะใส่ต้นหอมใช่ไหม
นิดนึง ครับ อืม
หอมได้เลย
โอเคโอเคนะ ใส่ไปละนิดนึง นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาใส่ต้นหอมกัน
ไม่ได้หั่นให้เลยนะ
นี่ นี
เฮ้ย่
นี่เรากินเอง อืมขอดูนะเพื่อนๆนี่นะครับ ตำเห็ดฟางนะครับผมโอ้โห ชิมครั้งสุดท้าย
ชิมครั้งหนึ่งสิอันสุดท้ายได้ไง
อืม อืม อร่อยมาก มันหอมเห็ดนะครับพี่น้องมันหอมเห็ดแล้วมันกะ มันหอมเนาะมันเป็นย่างครับพี่น้องหอมปลาทู อืม
เริ่มแล้ว
แซ่บเพราะว่ามื้อนี้แม่บ้านผมต้องได้กินแซ่บๆเลยพี่น้องนะครับผมไปไปกินกันเลยเรียบร้อยครับพี่น้องครับผมตำแจ่วเห็ดนะครับผมกับไข่เจียวแซ่บๆกับข้าวเหนียวฮ้อนๆนะพี่น้องนะ นี่ เต็มติ๊บนะครับนี่อาหารถึกใจแม่บ้านนะครับผมมื้อนี้นะครับผมแต่ว่าผมจะมาซิมให้พี่ให้น้องเบิ่งก่อนนะครับผมเดี๋ยวเราจะกินแซ่บๆกับแม่บ้านนะครับเอ้า โอ้ อืมดีนะแจ่วเห็ดครับพี่น้องอืม อืมมันหอมมากเลยอืม อืม เนี่ยครับเป็นอีกหนึ่งเมนูของภาคอีสานเฮาเนาะบ้านๆนะครับพี่น้องนะแซ่บๆแล้วกันครับ เอาอีกคำพี่น้องอืม กินเบิร์ดก่อนแม่บ้านแล้วเสียหายนะครับคำนี้ไงไปเลยพี่น้องดู เอ อืม